ท่านผู้ชมครับรับชมข่าวกีฬาช่วงนี้กับผมจิรายุจับบางนะครับเริ่มกันที่ข่าวกีฬายกน้ำหนักกันเลยนะครับสินเพชรกรวยทองจอมพลังหนุ่มทีมชาติไทยนะครับก็ประเดิมคว้า1เหรียญทอง2เหรียญทองแดงครับในรุ่น 56 กิโลกรัมชายยกน้ำหนักชิงแชมป์เอเชีย 2015 ที่ภูเก็ตครับ ยกน้ำหนักชิงแชมป์เอเชีย 2015 ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับโดยมีศาสตราจารย์เจริญ วรรธนะสินรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นประธานครับซึ่งในปีนี้มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า 350 คนจาก 33 ประเทศทั่วเอเชียนะครับเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างวันที่ 6-11 กันยายนที่ศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ตโดยการแข่งขันรุ่น 56 กิโลกรัมชายครับเจ้าดุยสินเพชรกรวยทองจอมพลังหนุ่มทีมชาติไทยวัย 20 ปี ดีกรี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินยกน้ำหนักเยาวชนโลกปีนี้ที่โปแลนด์นะครับแล้วเจ้าของสถิติประเทศไทยในทุกรุ่นอายุตั้งแต่ยุวชนเยาวชนและประชาชนนะครับประเดิมคว้า 1 เหรียญทองจากท่าสแนทซ์ 122 กิโลกรัมและ 2 เหรียญทองแดงนะครับจากท่าคลีนแอนด์เจิร์ก 146 กิโลกรัมและน้ำหนักรวม 268 กิโลกรัมนะครับส่วนท่าคลีนแอนด์เจิร์กและน้ำหนักรวมนะครับเหรียญทองเป็นเนสเตอร์แลนแด็กโคโลเนียจากฟิลิปปินส์ครับ 153 กิโลกรัมและ 274 กิโลกรัมเหรียญเงินครับตรันเลค็อกตวนจากเวียดนาม 152 กิโลกรัมและ 272 กิโลกรัมครับ